อืมน้ำอัดลมอยู่ไหนนะ นั่นไง กินน้ำอัดลมขวดเล็กอ่ะมันไม่สะใจเราต้องจัดขวดใหญ่ๆไปเลย ชื่นใจจังเลยอ่ะมันอร่อยมากอ่ะมันกินได้ทุกวันเลยมิ้ลกี้หนูกินน้ำอัดลมอีกแล้วเหรอเนี่ยลูกใช่จ้ะแม่ของโปรดหนูเลยนะเนี่ยกินมากมันไม่ดีต่อสุขภาพนะหนูก็ไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นนะแม่แค่วันละขวดเองขวดขนาดนี้เนี่ยนะใช่จ้ะแม่ตายละฉันจะเป็นลมขวดขนาดเนี้ยแบ่งกินได้เป็นอาทิตย์เลยนะลูกเยอะที่ไหนแม่ขวดแค่เนี้ยหนูกินวันละสามขวดยังได้เลยงั้นก็แล้วแต่เลยพูดไม่ฟังแม่ก็ไม่อยากจะพูดแล้วแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกนะหนูรู้ข้อจำกัดของตัวเองดี น้ำอัดลมของโปรดของเรา ชื่นใจจังเลยไหนแม่บอกว่ากินน้ำอัดลมทุกวันจะเป็นนั่นเป็นนี่ดูเราสิไม่เห็นเป็นอะไรเลยสงสัยแม่หลอกเราแน่เลยเนี่ยมิ้ลกี้ลูกแม่ทำอาหารเสร็จแล้วมากินข้าวเร็วจ้าแม่แม่ของหนูทำกับข้าวอร่อยที่สุดในสามโลกเลยอร่อยก็กินข้าวเยอะๆเราก็กินน้ำอัดลมน้อยๆนะลูกหนูจะกินข้าวเยอะๆเราก็กินน้ำอัดลมเยอะๆด้วยเฮ้ลูกคนนี้แม่พูดอะไรก็ไม่เคยจะฟังแม่เลยกินข้าวเสร็จฉันก็จะกินน้ำอัดลมต่อ อร่อยซาบซ่าโอ๊ยทำไมจู่ๆเราถึงแน่นท้องขึ้นมาเนี่ยอยากจะเลอด้วยเออ <coughs> โอ๊ย ทำยังไงดีเนี่ยจุกเสียดแน่นท้องจังเลยเป็นอะไรลูกปวดจุกแน่นท้องจ้ะแม่อยากจะเรอด้วยแม่ว่าเป็นเพราะน้ำอัดลมมันกัดกระเพาะหนูแน่เลยลูกไม่ใช่ความผิดน้ำอัดลมสักหน่อยแม่อย่ามาใส่ร้ายน้ำอัดลมของหนูนะแม่พูดจริงๆนะแม่ว่าหนูติดน้ำอัดลมแล้วเนี่ยลูกเลิกกินมันเถอะนะถือว่าแม่ขอร้องหนูเลิกไม่ได้หรอกแม่ถ้าไม่ได้กินน้ำอัดลมหนูต้องขาดใจตายแน่เลยรู้หรือเปล่าว่าการกินน้ำอัดลมเนี่ยมันเสี่ยงเกิดโรคหลายโรคเลยนะเช่นโรคอ้วนเพราะน้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงเรายังเสี่ยงต่อโรคหัวใจเบาหวานความดันอีกแล้วยังเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนแล้วก็ฟันผุด้วยเพราะน้ำตาลที่ตกค้างจะกลายเป็นอาหารของแบคทีเรียในปากทำให้เกิดการจับตัวของแบคทีเรียและน้ำตาลกลายเป็นคราบหินปูนในที่สุดไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่น้ำอัดลมจะทำให้เกิดโรคตามมามากมายขนาดนี้ถ้าหนูหยุดกินน้ำอัดลมโอกาสที่จะเกิดโรคเหล่านี้ก็จะลดลงด้วยหนูไม่แน่ใจนะแม่ว่าจะหยุดกินได้หรือเปล่าแต่หนูสัญญาว่าจะกินให้น้อยลง